ฝึกสมาธิผิดชีวิตเปลี่ยน โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย สมาธิภิกขเว ภาเวทะ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังสมาธิให้เกิดขึ้นเถิด ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง สมาธินั้นเป็นของดี ถ้าหากเรานำไปใช้ให้ถูกทาง แต่ถ้าใช้ผิด มันก็จะกลายเป็นอาวุธ ที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองและคนอื่นได้ หลายคนอาจจะคิดว่า สมาธิคือการทำจิตให้นิ่งสงบ แต่รู้ไหมครับว่าสมาธิบางแบบก็พาให้เราหลงผิดไปได้เหมือนกัน ในอดีตนั้นมีคนที่ฝึกสมาธิจนเกิดมีพลังจิตขึ้นมา บางคนใช้พลังนี้ช่วยเหลือคนอื่น แต่บางคนกลับใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว หรือแสวงหาอำนาจเหนือผู้อื่น นี่จึงเป็นที่มาของคำถามสำคัญ ที่หลวงพ่อพุธ ฐานิโยได้เคยพูดเตือนไว้ว่า สมาธิแบบไหนกันแน่ที่ถูกต้อง ถ้าอยากรู้ว่าสมาธิที่ดีควรเป็นอย่างไรนั้น และทำไมสมาธิบางแบบถึงเป็นภัยแก่เรามากกว่าประโยชน์ เรามารับฟังคำสอนจากหลวงพ่อพุธ ฐานิโยกันครับ ในเรื่องฝึกสมาธิผิดชีวิตเปลี่ยน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือฐานิยปูชา 2539 มีรายละเอียดดังนี้ เคยดูหนังกำลังภายในไหม หนังกำลังภายใน หนังจีน เขาสร้างกำลังขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ สมาธิอันใดที่เป็นไปเพื่อการทำลายคนอื่น สมาธิอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ ทีนี้อย่างที่เราปฏิบัติกัน พอปฏิบัติได้สมาธิพอสมควรแล้ว ผลพลอยได้มันมาเกิดขึ้น เช่น บางท่านอาจจะสามารถใช้พลังจิต รักษาโรคภัยไข้เจ็บ บางท่านอาจจะใช้พลังจิตไปในการดูหมอ อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ไม่ถือว่าเป็นมิจฉาสมาธิ แต่ถ้าหากว่าสมาธิอันใดที่ทำไปแล้ว มุ่งที่จะใช้พลังสมาธิหาผลประโยชน์โดยไม่เป็นธรรม เช่น ใช้พลังสมาธิไปบีบบังคับ หรือบังคับจิตใจใคร ให้ตกอยู่ใต้อำนาจของเรา หรือนำผลประโยชน์มาเพื่อเรา อะไรทำนองนี้ อันนี้เรียกว่ามิจฉาสมาธิ รวมความแล้วว่าสมาธิเป็นไปเพื่อทำลาย เรียกว่ามิจฉาสมาธิ ทีนี้สัมมาสมาธิอย่างแท้จริง มุ่งตรงต่อการที่จะสร้างพลังจิต ให้เกิดสมาธิ มีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ตามความเป็นจริง เพื่อขจัดกิเลสอาสวะไปสิ้น ให้หมดไปจากขันธสันดาน บรรลุพระนิพพาน อันนี้มันเป็นความหมายที่กว้างขวางมาก รวมความแล้ว สมาธินี่เราสามารถจะใช้ไปในทางที่ให้โทษให้คุณได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ท่านจึงสอนให้ปฏิบัติสมาธิ ตามคำสอนของพระองค์ โดยยึดหลักศีลห้าเป็นหลัก ทีนี้การใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องสมาธิ สมาธิอันใดซึ่งไม่ผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง เป็นสัมมาสมาธิ แต่ถ้าผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง ก็เป็นมิจฉาสมาธิ อย่างพระสงฆ์ที่เก่งในทางสมาธิ นั่งสมาธิอยู่ในวัด แล้วก็ใช้พลังจิต ส่งกระแสไปบังคับเศรษฐีทั้งหลาย ให้เอาเงินมาช่วยสร้างวัดสร้างวา อันนี้ก็เป็นมิจฉาสมาธิเหมือนกัน และที่หนักยิ่งไปกว่านั้น ก็มีค่ายิ่งกว่าโจรไปเที่ยวจี้ปล้นชาวบ้าน สมาธิในขั้นต้นๆที่เราปฏิบัติแล้ว ผลงานก็คือสมาธิเกิด มันเกิดทั้งสัมมาสมาธิและมิจฉาสมาธิ แต่แท้ที่จริง มิจฉาสมาธิและสัมมาสมาธิ มันก็คือสมาธิอันเดียวกัน ที่มันเป็นมิจฉาหรือสัมมานั้น มันขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ปฏิบัติสมาธิ ถ้าสมาธิมีแนวโน้มที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์สะอาด ก็เป็นสัมมาสมาธิ ถ้าหากจิตมีแนวโน้มที่ผิดไปจากศีลผิดธรรม ก็เป็นมิจฉาสมาธิ ทีนี้ในระดับขั้นสูง ถ้าหากว่าผู้ที่ปฏิบัติสมาธิ ไปติดในสมาธิ ติดในญาณ ติดในฌาน ก็ถือว่าเป็นมิจฉาสมาธิของผู้ที่เป็นสัมมาปฏิบัติ เพื่อปฏิบัติให้พ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นแนวทางปฏิบัติ ในเมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว ท่านก็ไม่ให้ติดสมาธิ ผลอันใดอันเกิดจากสมาธิ เช่นอภิญญา หรือญาณ หรือฌาน อะไรเป็นต้น ท่านก็ไม่ให้ยึด ไม่ให้ติด ถือเป็นแต่เพียงว่าให้สร้างพลังจิต เพื่อให้มีสมรรถภาพยกตัวให้อยู่เหนือกิเลสเหนืออารมณ์ได้ เพราะฉะนั้น สัมมาสมาธิก็ดี มิจฉาสมาธิก็ดี มันเกิดขึ้นได้โดยคนคนเดียว คือพื้นฐานก็คือสมาธิอย่างเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าผู้ที่บำเพ็ญฌานสมาบัติ ถึงขั้นฌานสมาธิ ถ้าไปสำคัญว่านี่คือพระนิพพาน ก็เป็นมิจฉาสมาธิ แต่สมาบัติก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร แต่ไปเข้าใจว่าความละเอียดของจิต ซึ่งจิตอยู่ในสมาธิขั้นละเอียด แล้วจะรู้สึกว่ากิเลสและอารมณ์มันไม่มี ถึงมีก็อย่างละเอียด ความคิดหรือเจตนาที่ไปสร้างบาปสร้างกรรมมันก็ไม่มี ทีนี้พวกพราหมณ์ทั้งหลาย ที่ไปบวชเป็นฤาษีไปบำเพ็ญสมาธิ ได้อิทธิฤทธิ์ได้ฌานสมาบัติ ความเข้าใจของเขา เขาก็ถือว่า เขาก็สำเร็จพระนิพพานเหมือนกัน เพราะสติปัญญาของเขามีเพียงเท่านั้น เขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่ใช่ผู้ที่จะเป็นวิสัยตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง แต่พวกสมาธิพวกฌานสมาบัตินี่ เป็นปฏิปทาของผู้สร้างบารมี เพื่อสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ต้องบำเพ็ญสมาธิ ผ่านฌานสมาบัติมาหลายภพหลายชาติ แม้เมื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ ก็ต้องทำสมาธิตามแนวทางแห่งฌานสมาบัติ เมื่อจิตของท่าน ไปอยู่ในฌานสมาบัติขั้นสูงสุด ในขณะนั้น กิเลสอารมณ์ใดไม่มีทั้งสิ้น แต่วิสัยของพระพุทธเจ้าผู้สร้างบารมีมา ย่อมมีพระสติปัญญาอันละเอียดสุขุม ท่านก็มาสังเกตตรงที่ว่า เมื่อจิตอยู่ในสมาธิแล้ว ดูเหมือนไม่มีกิเลส ความยินดียินร้ายก็ไม่มี ความสุขความทุกข์ไม่มี มีแต่ความเป็นกลาง แต่เมื่อออกมาสู่โลกภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ รู้เห็นอันใด มันก็ยังยินดียินร้ายอยู่ ก็แสดงกิเลสยังไม่หมด นี่พระพุทธเจ้าท่านเข้าใจอย่างนี้ แต่พวกฤาษีทั้งหลายไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ เขาเข้าใจว่า พอเราทำสมาธิถึงพระนิพพาน พอมันดับสนิทแล้ว เวลาใกล้จะตาย รีบทำจิตให้เข้าสมาธิ แล้วเข้าสมาบัติถึงพระนิพพาน เขามาชะล่าใจกันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำสมาธิ มันก็มีอยู่อันหนึ่ง หลวงพ่อได้พิจารณาตามโอวาท ของหลวงปู่เสา หลวงปู่เสาท่านชอบพูดเปรยๆว่า เวลานี้ จิตข้ามันไม่สงบมีแต่ความคิด ที่ได้ถามท่านจริงๆ จิตฟุ้งซ่านหรืออย่างไรท่านอาจารย์ ท่านก็บอกว่า ถ้ามันเอาแต่นิ่งมันไม่ก้าวหน้า ปัญหานี้จะเกิดขึ้นมาในวงการของนักปฏิบัติ จะเห็นนะครับว่า สมาธินั้นเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่สามารถนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดี หรือทำให้หลงผิดไปสู่ทางที่ผิดก็ได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ปฏิบัติ หากสมาธิถูกใช้เพื่อสร้างปัญญา รักษาศีลและขัดเกลากิเลส มันก็จะกลายเป็นสัมมาสมาธิ ที่ช่วยให้เรามีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และก้าวพ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าหากเราใช้สมาธิเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ควบคุมผู้อื่น หรือยึดติดในพลังของตนเอง สมาธินั้นก็จะกลายเป็นมิจฉาสมาธิ ซึ่งไม่ต่างจากการใช้ดาบทิ่มแทงตัวเองในระยะยาว สิ่งที่หลวงพ่อพุธสอนจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า สมาธิที่แท้จริงต้องนำไปสู่ปัญญา ไม่ใช่เพียงความสงบนิ่ง แต่ต้องเป็นเครื่องมือพาเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมะ และการหลุดพ้นจากทุกข์ ดังนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้นำคำสอนนี้ไปพิจารณาและปฏิบัติกันดูนะครับ ฝึกสมาธิให้ถูกทาง ยึดมั่นในศีลธรรม และใช้พลังจิตของเราเพื่อสร้างความดี เมื่อนั้นสมาธิของเราจะไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราหลุดพ้นไปจากความทุกข์ แต่ยังจะทำให้เราก้าวขึ้นไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เริ่มต้นวันนี้ ฝึกสมาธิให้ถูกทาง แล้วทุกท่านจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตครับ